ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายนพเก้าผ้าฝ้ายหมักโคลนลายนพเก้ามี2เฉดสีนะคะจะมีส้มอมชมพูนะคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาสีกรมนะคะสีกรมครามสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาลายนพเก้าสวยๆเหมือนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ1ผืน690นะคะรับ2ผืนนะคะ 1,350 บาทนะคะรวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากนะคะของแถมนะคะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ด้วยนะ1ใบนะคะคุณลูกค้าขามูลค่า35 บาทแถมฟรีทันทีแถมฟรีทันทีนะคะไม่ต้องสะสมยอดสะสมแต้มนะคะคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยพร้อมเปย์ให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสีส้มสีส้มอมชมพูสวยละมุนมากๆสำหรับสายหวานคุณลูกค้าขาขายดีมากๆเลยนะหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะที่ชอบนะคะเข้มๆนิดหนึ่งเนาะ ใส่กับเสื้อสีน้ำเงินนะคะสีกรมคุณลูกค้าขานี่เลยใส่กับเสื้อหม้อห้อมก็ใส่ได้สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษเพียงผืนละ690 บาท690 บาทจ้า ฝ้ายหมักโคลนลายขอนะคะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทนะคะสั่งซื้อวันนี้นะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้าขาสีเหลืองค่ะนี่เลยค่ะรับสีไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสีเหลืองทองนะคะสีเขียวพาสเทลนะคะสีม่วงกลีบบัวนะคะสีกรมค่ะรวมไปถึงสีส้มก็มีนะคะคุณลูกค้าขาสีแดงนี้จะเป็นแบบว่าสีแดงมะเหมี่ยวนะคะสีแดงอมชมพูสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาสีชมพูกลีบบัวนะคะคุณลูกค้าขาสีดำก็มีนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยสีชมพูกะปิค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวทางร้านนะคะจะแถมนะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์ให้1ใบด้วยนะคะคุณลูกค้านะผืนละ690 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะพี่ๆค่ะขอบพระคุณมากๆจ้า
ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายลิซ่าค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนมัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ จะเป็นแบบว่า สีแดงมะเหมี่ยวสีแดงอมชมพูสีแดงมะเหมี่ยวสีแดงอมชมพูนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะรับเป็นสีเทาอมฟ้าก็สวยค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สวยคลาสสิกมากๆนะคะผืนต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้ best seller เลยนะสีชมพูกะปิค่ะเห็นไหมคะที่นุ่มตัดเป็นกระโปรงหางปลาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าจะรับเป็นสีชมพูกลีบบัวสวยสดใสมากๆคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะแล้วสียอดฮิตยอดนิยมทั่วโลกคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสีกรมหรือว่าสีน้ำเงินเข้มนั่นเองคุณลูกค้าขาคือผ้าคือดีมากๆนะคุณลูกค้าสามารถนำไปส่งตัดได้เลยส่งตัดได้เลยนะผ้าอบนิ่ม fix สีเรียบร้อยนะคะหรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะต้อนรับเทศกาลวันแม่คุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินีสีฟ้าราชินีค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้นะคะคุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินีสีกรมหรือว่าสีน้ำเงินเข้มค่ะหรือว่านะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาสีชมพูสีชมพูกลีบบัวจ้า สีชมพูกะปิค่ะ สีเทาอมฟ้า แล้วก็สีแดงมะเหมี่ยวจ้ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอเครื่อง2ตะกอลายลิซ่าและทางร้านก็มีผ้าฝ้ายทอมือจำหน่ายด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจความพรีเมียม ชื่นชอบความพรีเมียมนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะ เดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมในรีวิวช่วงต่อไปค่ะ จะเป็นผ้าฝ้ายทอมือรุ่นไหนสีอะไร ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะนี่เลยค่ะเซตนี้ผืนละ690 บาท 690 บาทเลือกได้เลยคุณลูกค้าคะมี 1 2 3 4 5 6 มี 6 เฉดสีตามนี้มี 6 เฉดสีตามนี้นะคะ คุณลูกค้าคะผืนละ690 บาท ขนาด100คูณ180เซนติเมตรขนาด100คูณ180เซนติเมตรสวยๆค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะชื่นชอบสีไหนผืนไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลายดอกแก้วจ้าสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ ราคาผืนละ690 บาทจ้ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะรับผืนไหนดีคะอันนี้ก็จะเป็นสีม่วงแบบว่าม่วงพาสเทลนะคะ ม่วงดอกมะเขือนะคะ คุณลูกค้าคะสีฟ้าราชินีจ้ะหรือว่าจะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดดีค่ะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะเป็นสีม่วงกลีบบัวสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะผืนนี้สีม่วงกลีบบัวนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ราคาผืนละ690 บาท ขนาด100คูณ180เซนติเมตรคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟในราคาสุดพิเศษด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ690 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า100คูณ180เซนติเมตรผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ลายดอกแก้วสวยๆจากคุณลูกค้าค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ สั่งซื้อสินค้าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 จ้า